สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับนำเชียร์พารวยเช่นเคยเด้อครับพี่น้องครับ ประจำงวดวันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคม หกสิบแปด ครับผมเป็นแนวทางเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงครับพี่น้อง ครับตำเล่าในคลิปนี้ก็จะเป็นแนวทางของพ่อไพบูลย์ครับพี่น้องเนาะพ่อไพบูลย์ หนึ่งร้อยสิบหน่วยบนตรงๆล่างตรงๆครับผมครับ สำหรับแนวทางตัวเลขของพ่อว่าบ่หันกับบ่มาถึงสามหลักครับพี่น้องเนาะเลขก็เลยบ่อ่าเข้าครับผมครับมาหลักใดหลักหนึ่งครับสำหรับในคลิปนี้ครับผมพอจะปรับสูตรจังไดหรือว่าเพิ่นจะให้แต่บนคือเก่าครับพี่น้องเนาะเดี๋ยวไปรับชมรับฟังนำกันกับแนวทาง ตำลาวพ่อไพบูลย์เด้อครับผมครับ ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังตัวเลขกับพ่อ นำเชียร์พารวยก็ขอขอบพระคุณพ่อไพบูลย์ครับผมครับ เอาคลิปหน้าเด้อครับพี่น้องแนวทางชุดรวมเซียนครับพี่น้องเนาะบ่ว่าจะเป็น หลายๆเซียนครับผมอาจารย์มะยมแดงสิกับเขาเด้อครับผมว่างั้น แล้วก็ อาจารย์เอจังซี่ครับพี่น้องเนาะอาจารย์เอกพี่ประกายครับผมที่เด็ดแต่ละเซียนเผลอบ่ได้พลาดบ่ได้เด้อครับผมครับ มาเบิ่งนำกันในคลิปหน้ารวมเซียนครับผมทีเด็ดครับพี่น้องเนาะก็ติดไว้รวมไปถึง อาจารย์นาคีโนครับพี่น้องครับเดินดีมากเลยครับผมครับ นำเชียร์เห็นผลงานเพิ่นมาก่อนหน้านี้ประมาณงวดหนึ่งแล้วครับผมก่อนที่จะมาลงคลิปครับแล้วกับ สูตรน้ำเชียร์เองครับพี่น้องเนาะอย่าถิ่มนะครับผมเพราะว่าก็มาเชียร์กะ ได้ฟังนำกันครับผม ที่แม่เพิ่นสอนสูตรถือว่าสุดยอดได้ครับผมครับสูตรน้ำเชียร์ว่าหันกะหาศูนย์พิสูจน์แล้วครับพี่น้องเนาะครับงวดนี้ก็คือลงไปแล้วครับผมตั้งแต่ต่องวดครับสูตรน้ำเชียร์หรือว่าแอดยืนนั่นสิครับผมถือว่ามีที่เด็ดหลายๆสำนักหลายๆอาจารย์ พี่น้องที่สามารถเบิ่งผลงาน งวดว่างหันได้ครับผมเพราะว่า มีข้อมูลเทียบชนให้เทียบให้พี่น้องเบิ่งอยู่แล้วทั้งของเก่าของใหม่ ครับถ้าอาจารย์ได้เพิ่นหลุดเก่ามันเชื่อสิบ่ได้มาเทียบเบิ่งนะครับผมครับสิบ่มีของเก่า เอาคลิปนี้ครับพี่น้องเนาะแนวทางเลขพ่อไพบูลย์ครับ ไปรับชมรับฟังแนวทางตัวเลขกับพ่อกันเลยครับ พ่อครับนำเชียร์พารวยสวัสดีพ่อไพบูลย์ครับผม
ผมสวัสดีครับน้ำเชื่อพระรวยครับ
ครับผม มาปอดแนวทางตำลาวครับ
ครับก็ก่อนอื่นก็ขอโทษ
เช่นเคย
เอฟ ซี พ่อไพบุญนะครับเด้อ
ครับ
ไอ้
มามาทั้งสามหลักครับ
อาทิตย์ที่แล้วก็ได้จักมือเลยเนาะ <laughs> เอาว่าต้องเข้าจักงวดหนึงแหละเนาะครับเนาะ
ครับพ่อ
มาเริ่มต้นใหม่ครับเฮาเป็นนักคำนวณจังไดได้เฮาต้องให้อย่างเดียวเนาะครับเนาะ
ครับ
ตามเลขตามอันนี้ละเอา น้ำเชื่อพารวยเอาร้อยสิบหน่วยพ่อเนาะ
ครับผม
พอที่ก้าวไปถึงตัวที่สี่มันบ่มาให้ บัดเฮ็ดเล่นๆมันก็มาอยู่เลยล่ะบัดเฮ็ดเอาอีหลีลงสนามขึ้นเวทีก็บ่มาซ้ำ
เลขล่างมาพ่อ
เลขละสี่หลัก
ครับผม เอาเอาร้อยสิบหน่วย
เอาเอาไปไปเตาเด้อ
ครับ
เอาครับเด่นหลักร้อยครับศูนย์หนึ่งสองเจ็ด
ศูนย์หนึ่ง สองเจ็ดครับผม
ครับครับดึงเด่นดึงเด่นไปหนึ่งกับสองครับ
เด่นหนึ่งกับสองครับผม
ครับหลักร้อยครับหลักสิบครับสามหกแปดเก้า
สามหก แปดเก้า
ดึงเด่นสามกับหกครับ
เด่น สามกับหก
หลักหน่วยครับศูนย์สามห้าแปด
ศูนย์สาม ห้าแปด
นำเชียร์พารวยดึงเด่นงวดนี้พ่อ มันได้สามตัวคุณได้มันชนกันศูนย์สามดึงเด่นไปเลยครับ
ครับผม ศูนย์สามหาดีครับ
แมนครับหลักหน่วย
ครับผม
จัดชุดให้หกหกชุดเนาะ
ครับผม
สามศูนย์สามสามสามห้า
สามศูนย์สามสามสามห้า
หกศูนย์หกสามหกห้า
หกศูนย์หกสาม หกห้า
ครับผมน้ำเชี่ยพระรวยขีดเส้นใต้สามศูนย์กับหกศูนย์เด้อ
สามศูนย์ หกศูนย์ครับผม
ครับครับเอาที่สามตัวจักสี่จุดครับ
ครับ
หนึ่งสามศูนย์สองสามศูนย์
หนึ่งสามศูนย์ สองสามศูนย์
หนึ่งหกศูนย์สองหกศูนย์
หนึ่งหกศูนย์ สองหกศูนย์
ครับครับก็มีตัวนี้แหละครับงวดนี้ ไอ เอฟ ซี พอไปบุญพอไปบุญมันใจเด้อว่า ว่าต้องมาตั้งทั้งสามหลักแหละครับ
ครับผมเอาครับพี่น้อง
มันใจที่สุดคือสามศูนย์กับหกศูนย์เนี่ยนะครับผม
ครับ สามศูนย์กับหกศูนย์ หลักร้อยก็ จัดใส่เลยครับผม หนึ่งกับสองครับพี่น้องเนาะตัวเด่น นี่นะครับ เอางวดนี้ก็ต้องได้แล้วครับผมเริ่มใหม่วันจันทร์ครับพี่น้องแนวทาง พ่อไพบูลย์ เรียบร้อยแล้วพ่อมื้อนี้
ครับเรียบร้อยหมดตัวแนวแล้วครับก็เลยโทรหาเก่ามาเชียร์ครับผม
ฝนบ่ตกนะพ่อ
บอครับบอตกครับ
อืม ขนาดนั้นเขาเจ้ากับเบิ่งใน อ่าข่าวแล้วว่าสิมา อุดรยังบ่เจอเลยพ่อ ติด <laughs> สิติด
<laughs> ครับผมเลยครับ
ครับ อาจสิไปยึดโซนของทางหนองคายครับ แต่ว่าก็บ่แน่มื้อนี้ลองเบิ่งอีกจักมื้อ
ครับ
ครับ
ครับผม
หาพ่อ น้ำเชียร์พารวยกะสิรบกวนพ่อส่ำนี้เด้อครับผม
ครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ
ขอบพระคุณพ่อ สวัสดีครับ เอาครับพี่น้องครับผม แนวทางเลขพ่อไพบูลย์ตำลาวครับพี่น้องเนาะเดี๋ยวไป รับชมรับฟังนำกันเลยครับผมครับ สรุปตัวเลขครับ เนี่ยครับ พ่อไพบูลย์เด้อครับพี่น้องตำลาว หลักร้อยศูนย์หนึ่งสองเจ็ดครับเด่นไปที่หนึ่งกับสอง หลักสิบสามหกแปดเก้าเด่นไปที่สามกับหก หลักหน่วย ศูนย์สามห้าแปดเด่นไปที่ศูนย์สามห้าครับ มาที่เลขชุดสองตัวบนเด้อครับพี่น้องสองตัวบนเน้นตรงๆครับพี่น้องแต่ว่าก็อย่าลืมกันลางไปนำ สามศูนย์ สามสาม สามห้า หกศูนย์ หกสาม หกห้า เน้นสามศูนย์และหกศูนย์ครับผม สามตัวครับพี่น้องเนาะหนึ่งสามห้า สองสามศูนย์ หนึ่งหกศูนย์ สองหกศูนย์ครับผมครับ ก็คือ พอเน้นไปที่สามศูนย์กับหกศูนย์หลักร้อยใส่ก็คือ หนึ่งกับสองครับพี่น้องครับพิจารณาเบิ่งเด้อครับผมตำลาวพ่อไพบูลย์ เอาถ่ายคลิปนี้ นำเชียร์พารวยกะขออวยพรให้พี่น้องที่โชคดีเด้อครับผมมีโชคมีลาภไปนำกันคลิปหน้าตำลาวรวมเซียนครับพี่น้องเนาะครับรวมเซียนกะ มีบางส่วนลงไปแล้วครับพี่น้องก่อนหน้านี้คือเมื่อวานครับพี่น้องเนาะครับหรือว่าปล่อยต่องวดก็ลงไปแล้วครับ เอา คลิปหน้าเจอกันตำลาวรวมเซียนที่บ่ทันได้ลงไปครับพี่น้องเนาะเพิ่นส่งมาให้ที่หลังครับ ท้ายคลิปนี้นำเชียร์พารวยกะขออวยพรให้พี่น้องที่โชคดีเด้อครับผม ถูกหวยเรื่องเงินไปนำกันครับยี่สิบห้าสิงหาคมหกสิบแปดสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ